นานาสามหกห้า Day สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาชม baby ชายชลกันนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมกันเนาะ เรียกกันว่า baby baby ตามหาชายชลเบบีขนาด baby หรือว่าไซส์ baby ก็คือลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ตามคลิปเลยเนี่ยก็คือชายชลที่เขายังมีขนาดเล็กนะคะ แต่ก็มีความสวยงามแล้วก็ป้ายแดงแล้วด้วยค่ะ นี่ก็อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ทุกคนก็ลองสังเกตดูนะว่าเขาป้ายแดงได้แบบอื้อหือสวยงามจริงค่ะ แล้วยิ่งเลี้ยงนะ ก็เหมือนกับว่ายิ่งลุ้นไปด้วยว่า เอ๊ะ ใบนี้จะป้ายแบบไหน เอาจะฮาร์ปไหม จะป้ายแบบแดงครึ่งเขียวครึ่งหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นจุดแต้มตรงไหนนะคะ นั่นก็คือทำให้เราได้ลุ้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ สำหรับบอนสีชายชลนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ในช่วงระยะที่ผ่านมาค่ะ อันนี้เราก็ยังพอมีจำหน่ายนะคะ สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ อันนี้ก็สามใบแล้วนะ กระถางนี้กำลังสวยเลย แล้วก็ป้ายแดงด้วยไม่ต้องไปลุ้นด้วยนะคะ ว่าจะแดงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าขึ้นมาใบแรกสองใบแรกเนี่ย แล้วมีป้ายแดงยังไงใบต่อๆไปก็แดงนะคะทุกคน ก็ถ้าสนใจก็แอดไลน์จากเบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม หกเจ็ดสี่ห้า ค่ะ แอดไลน์จากช่องเบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม หกเจ็ดสี่ห้า ค่ะ สอบถามได้นะคะ สำหรับบอนสีเบบีชายชลค่ะ ขนาดกำลังดีเลยนะคะ น่ารักเชียวละ แล้วก็ป้ายแดงแล้วด้วย เดี๋ยวจะมีภาพต้นแม่มาให้ได้ชมนะคะ ท้ายคลิปว่าแม่เขาเนี่ยแดงมากๆเลยค่ะ แล้วก็แดงทุกใบด้วยนะ อันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างคร่าวๆเท่านั้นค่ะ ที่นำมาให้เพื่อนได้ชมกัน เผื่อท่านใดกำลังตามหายังไม่ได้นะคะ หรือว่าสนใจ อันนี้นี่ อันนี้ชอบมากเลยค่ะ สำหรับกระถางนี้นะคะ ใบใหญ่แล้วนะ แล้วก็กำลังมีหลอดใหม่แทงมาค่ะ แดงยันก้านเลยค่ะ ดูให้ดีนะคะ แดงไม่แดงแดงยันก้านเลยค่ะ อาจจะเก็บไว้เองนะ ถ้าไม่รีบทักมานะคะ สำหรับกระถางนี้ค่ะ น่าจะสวยเลยล่ะ ใบที่สองนะคะ แล้วก็ใบใหญ่แล้วด้วยนะคะ สวยมากค่ะ สนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม หกเจ็ดสี่ห้า สำหรับบอนสีชายชลค่ะ มีให้เลือกอีกหลายกระถางนะคะ ที่ป้ายแดงแล้วทั้งนั้นเลย คือเดี๋ยวเราส่งภาพให้ชมกันก่อนได้นะคะ อย่างกระถางนี้ก็สวยค่ะ บอนสีชายชลค่ะ